ความคิดไม่ได้คิดอะไรเรื่องเศรษฐกิจมากมายครับ ปลูกไว้แค่กินนะครับ ไว้กินก่อนแต่ถ้าเราคิดเรื่องปลูกเป็นเศรษฐกิจเรื่องค้าขาย
ครับผม ครับผม
ถ้าเกิดเราขายไม่ได้ เราก็จะท้อท้อท้อ เราขายไม่ได้เราท้อท้อใช่ไหม
ครับผม
แต่ถ้าเราปลูกไว้กินเราขายไม่ได้เราก็ได้กิน
ครับผม
กินไม่ได้ไอ้มันเน่ามันอะไรเราก็ไปหมักเป็นน้ำหมักต่อ
อืม
ใช่ไหมครับ เรามาใช้ในสวนเราเนี่ยฮะ
สวัสดีครับวันนี้ถิ่นเกษตรบ้านเราขอพาทุกท่านมาชมสวนธนาคารต้นไม้นะครับ วันนี้ เราไปชมสวนด้านในกันได้เลยนะครับผม สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับผม
ผมนายมนัสรัตนะครับ ตอนนี้ผมก็ มีทำสวนเนาะฮะป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างของตามพระราชดำริของพ่อหลวง รัชกาลที่9นะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยว เดินชมครับ
ครับผมไปให้คุณพ่อมนัส
จะมีอะไรหลายอย่างมั้งครับ
พาชมสวนเนาะ
คือป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ มันก็ มีไม้เศรษฐกิจ ไม้กินได้
ครับผม
นะไม้ใช้สอยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นผักหวานนะครับ ผักหวานป่านะครับ
สวนป่า
ครับตรงนี้ผมทำมาอยู่ที่ประมาณ7 ปีครับ นี่สักทองนะครับ
อ๋อนี่คือสักทอง
นี่มะค่านะครับ นะฮะ
อ๋อนี่คือต้นมะค่า
มะค่าโมงนะครับ แล้วก็จะมีพวก มะม่วงมะขามนะครับ ทุกอย่างจะกินได้นะครับ ในนี้นะครับ แล้วก็
อืม
ข้างล่างก็จะเป็นพวกดอกกระเจียวนะฮะ
ครับผม
ดอกกระเจียวแล้วก็จะมี ภาษาอีสานเขาเรียกอีลอกกันเนาะ นี่ไงอีลอก
ครับผม
นะฮะนี่อีลอก
นี่คือลอก
ครับ แล้วก็จะมีพวก ของไอ้กระชายนะครับ ไม้หัว เป็นไม้5 ระดับนะครับซึ่งนั่นพยุงนะครับ
อืม ครับผม
พยุงอันนี้ก็เพกานะฮะ
เพกา
อันนี้ก็ลำไยเนาะลำไย อินเดียเนาะมันออกดอกตลอด โดยไม่ต้องราดสารนะครับ ปลูกต้นเดียวได้กินทั้งปี
อืม ครับผม
กินแล้วกินอีกนะครับ
สวนของคุณพ่อมนัสนี่ก็
ครับนั่นก็เป็นน้อยหน่านะฮะ
มี ต้นไม้มีผลไม้มากมายเลยทีเดียวนะฮะ ครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับคุณพ่อ
ครับแล้วก็เดินต่อไปครับ
ตามคุณพ่อไปเลยเนาะ
นะฮะจะปลูก ในความคิดไม่ได้คิดอะไรเรื่องเศรษฐกิจมากมายครับ ปลูกไว้แค่กินนะครับ ไว้กินก่อน
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าเราคิดเรื่องปลูกเป็นเศรษฐกิจเรื่องค้าขาย ถ้าเกิดเราขายไม่ได้ เราก็จะท้อท้อท้อ เราขายไม่ได้เราท้อท้อใช่ไหม
ครับผม
แต่ถ้าเราปลูกไว้กินเราขายไม่ได้เราก็ได้กิน
ครับผม
กินไม่ได้ไอ้มันเน่ามันอะไรเราก็ไปหมักเป็นน้ำหมักต่อ
อืม
ใช่ไหมครับ เรามาใช้ในสวนเราเนี่ยฮะ นี่กระเจียวป่านะครับ
ครับผม
มะม่วง มะม่วงก็มีหลากหลายชนิดนะครับ เขียวใหญ่ยักษ์ใหญ่ น้ำดอกไม้นี่ก็เริ่มตอนฮะ
ครับ อ๋อนี่คุณพ่อตอนไว้ใช่ไหมครับพ่อ
ตอน เริ่มตอน
โอ
มันเป็นเกิดเป็นไอเดียฮะเป็นไอเดีย
้ ครับผม
จากเรากินแล้วทีนี้เราจะแต่งกิ่งมัน เราตัดกิ่งทิ้งใช่ไหม มันไม่เกิดประโยชน์เราก็ต้องมาทาบเอากิ่งไปขายต่อ
อืมครับผม
เนาะจริงๆแล้วมันต้อง
อันนี้เป็นมะม่วงพันธุ์อะไรนะฮะ
อันนี้น้ำดอกไม้ครับ
น้ำดอกไม้เนาะ
น้ำดอกไม้
ครับผม
นะฮะนี่ก็จะเป็นเรื่องมะขามยักษ์ฝักใหญ่นะฮะนี่
โอ้มะขามฝักใหญ่
ขามยักษ์ขามเที่ยวยักษ์นะฮะ ในดงนี่จะเป็นผักหวานทั้งสิ้นนะฮะ
อืม
เป็นเล็กๆเตี้ยๆนะ
ครับผม ด้านล่างก็เป็นดงผักหวาน
นี่ผักหวาน ครับ ก็นี่แหละไม้ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ครับผม
นะฮะอันนี้ก็อนาคตอีก20
นี่คือต้นสัก
ปีก็ได้ ต้นละหลายหมื่นละ
ครับผม
เนาะอยู่เฉยๆเทวดาดูให้
ครับผมโอ้สุดยอดเลยครับ
นุ่นพยุงนะฮะนุ่นพยุง
พยุงพยุงพยุง
พยุงเห็นไหม พยุงต้นละล้านนะ
อื
อีก20 ปีนะครับ
ม ครับผม
ถ้าไม่ตายก่อนนะ นี่เป็นกระชายทั้งล้วนนะครับข้างล่างนะฮะ
<laughs> อ๋อนี่คือต้นกระชาย
กระชายครับกระชาย
ครับผม เดี๋ยวคุณพ่อขอ ไปดูกระชายก่อนเนาะคุณพ่อ
นี่กระชายในถุงฮะ ผมเล่นปลูกในถุงนะครับ เพราะมันจะเก็บเกี่ยวง่ายนะครับใช่ไหมครับ
อื ม
ในถุงดำครับอยู่นี่พันกว่าถุงนะครับ
ครับผม
นี่ครับปีก็ขายไปปี
มีร่วมพันกว่าถุงเลยนะฮะ
ละ100 กว่าโลครับ เพราะว่าทางอบต.เขามาซื้อ
อืม ครับผม
ครับมันก็เป็นไผ่นะครับคือไม้ใช้สอยฮะ
ครับผม
ไม้ใช้สอยไผ่
จ้ะ
ครับ
โอ้ที่สวนธนาคารต้นไม้
ครับ
สมกับ ชื่อสวนมากๆเลยครับผม มีทุก
นี่ก็จะเป็นมะม่วงดาวใต้นะครับ
มีต้นไม้มีต้นผลไม้มีผักอะไรหลายอย่างเลยนะครับผม
เราจะอยู่พอเพียงเหมือนพ่อหลวงพูดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเกาลัดนะครับ
อ๋อนี่คือเตารัดนะฮะ
เกาลัดครับเกาลัดไทยนะ
อ๋อเกาลัดไทยเหรอฮะอ๋อครับผม
นี่จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาไหลนะครับ
อ๋อนี่คือบ่อเลี้ยงปลาไหลเหรอคุณพ่อ
ครับ นี่ผมจะเลี้ยงปลาไหลผมศึกษามันอยู่
โอ้ บ่อเลี้ยงปลาไหล
นะเลี้ยงปลาไหลแต่เต่านั้นเกิด
โอ้ยเต่า
ครับ
เต่าใหญ่เลยคุณพ่อ <laughs> โอ้เป็นรูปปั้นนะครับผมโอ
อันนี้จะเป็นบ่อเลี้ยงปู
้ใหญ่มากเลย
แต่มันเก่าไปแล้ว
อันนี้ อันนี้เป็นบ่อเลยนะฮะ
เลี้ยงปู
อ๋อเลี้ยงปูแต่ก็
ปูมีตัวเดียว
อ๋อตัวใหญ่ครับตัวเดียวครับตัวนี้
ตัวใหญ่แต่มันเสียใจนั่นน่ะมันตามันแดงมันร้องไห้
ครับผม <laughs> เสียใจนะครับตาแดงร้องไห้
อันนี้จะเป็นไผ่ครับ ไม้ใช้สอยครับ ไผ่ตัวนี้เป็นไผ่ยักษ์น่านนะค้รับ
โอ ครับผมนี่ไผ่พันธุ์อะไรครับผม
ยักษ์น่านนะครับนี่
ยักษ์หน้านะครับ
ซื้อมาต้นละ 2,000นะครับ
โอ้ ต้นใหญ่มากครับครับผม
มาปลูกไว้ตอนนี้ก็อยู่ที่
อืม
5-6 ปี
ลำใหญ่มากเลยครับดูครับ
นะ
ดูลำ ใกล้เคียงกับตัวของคุณพ่อมนัสเลยครับ
นี่ยักษ์น่าน
โอ้โห
ซื้อมาต้นเดียวครับแล้วก็มาขยายตอนนี้ได้เยอะแล้วครับ
โอ
ขยายกิ่งขายด้ว้ยนะครับ เขาขายกัน กิ่งละ300-400ผมขาย200
โอ้ครับผม
เนาะ
นี่ครับดูหน่อเขากำลังขึ้นนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของไผ่ ตัวนี้นี่หน่อใหม่ปีนี้ไม่ค่อยเกิด เพราะว่าเดี๋ยวผมไม่ได้เอาดินถมเนาะ ไม่มีเวลา
ครับผม
อันนี้จะเป็นไผ่กิมซุงออกทั้งปี
ไผ่กิมซุง
กินหน่อทั้งปี
ครับผม
ครับมีอยู่4 กอ 5 กอก็กินอยู่นี่แหละชาวบ้านก็มากินด้วย ตอนปลูกเขาก็ว่าบ้าแหละตอนนี้ก็ได้กินกับคนบ้าแหละ
อืม ครับผม <laughs> ครับคือบ้าสร้างงานบ้าสร้างสวนเนาะให้มีผลผลิต
บ้ามีสติกับคนดีไร้สติมันแตกต่างกัน
ครับผม <laughs> ครับผม
นะ จากไม้ไผ่ก็เอามาเป็นตัวนี้ครับ
โอ้นี่ครับผม
มาดัดแปลงครับ
มาดัดแปลงเนาะ
มาเป็น
ครับผมมาสร้าง
ทำเป็น วัตถุดิบ
วัตถุดิบเอาวัตถุดิบที่เราปลูก
ของไผ่มาแล้วเราก็มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์
ไผ่ที่เราปลูกไว้มาทำเป็น
เป็นที่พักที่อาศัย
ที่พัก สามารถทำเป็นแค่อะไรได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เอามา ต่อยอดสร้างรายได้ได้
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นแคร่
อันนี้คือทำอะไรคุณพ่อเนี่ยฮะ เป็นแค่นั่งเล่นใช่ไหมฮะ
ครับยังไม่ปูพื้น
โอ้
เนาะตัวนี้จะขายอยู่ที่
โครงสร้างสวยงามมากเลยครับผม
1,400
ตัวนี้ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วคุณพ่อจะขาย1,400เหรอฮะ
1,400 1,400 2 เมตรคูณ2 เมตรนะครับ ใหญ่มาก
อืม
เนาะเราก็ต้องต่อยอดจากไม้ไผ่ เมื่อก่อนเขาเห็นไม้ไผ่เขาเผาทิ้งกันเราก็เสียดาย
ครับผม
เราก็เอามา
ครับ
ประยุกต์ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเตาเผาถ่าน
เตาเผาถ่าน
เผาถ่านน้ำส้มควันไม้เอาไปใช้
อ๋อครับผมควันก็ออกทางนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช้น้ำส้มควันไม้ต่อปล่องก็ไหลน้ำส้มควันไม้นี่จะ
อ๋อ จ้ะ
เผาได้ทีละกระสอบใหญ่นึง
ครับผม
ก็
อ่ารู
ได้น้ำส้มควันไม้ประมาณ
รูเอาถ่านเอาอะไรออกตรงไหนฮะ
โอ้นี่ออกบนเลย
อ๋อออกบนเลยใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ให้ได้ออก
อ๋อครับผม
นะครับ
ถ่านก็จะออกด้านบนเลยนะครับ
ดับไปแล้ว
ครับผม
นี่ถ่าน นี่ก็คือ เรื่องของหน่อไม้มันไปเนาะ เราก็อยากกินอะไรเราก็ปลูกเนาะ เราอย่าไปคิดเรื่องขาย
ครับผม
เนาะอย่างผักกูด เราก็ปลูกในวง แล้วก็พอได้กินนะครับ
อืมใช่ครับผักกูดปลูกในวง
ครับนี่ก็พอได้กินนี่ แล้วก็มีอยู่ประมาณ4 วงนะฮะแล้วก็พอได้กินนะครับก็เก็บกินเราไม่ได้คิดอะไรมันมากฮะ
อื มครับผม ครับผม
เราบอกว่าเราจะทำกิน
ครับผม เราอยากกินเราก็มาเก็บกิน
ถ้าเราทำขาย ใช่เราก็ไม่ต้องใช้เงินไง
ครับผม
แต่ถ้าเราทำขายอ่ะ ถ้ามันขายไม่ได้เมื่อไหร่เราจะท้อทันทีเพราะเราต้องการเงิน
ครับผม ครับ
ถ้าเราเงินเป็นตัวตั้งอ่ะเราก็เป็นตัวซวย
ครับผม
แต่อันนี้จริงๆก็ไม่ใช่ทางเลือกอ่ะแต่มันเป็นทางรอดนะครับ
ครับผมโอ้เป็นทางรอดเนาะคุณพ่อเนาะ
แต่จริงๆอ่ะคนเขาไม่ค่อยมองไงมันไม่ใช่ทางเลือกไง
ครับ
มันเป็นทางรอด สำหรับ
หากเราทำอะไรแบบพอเพียงเนาะคุณพ่อเนาะ
ชีวิต อย่างบ้านเรา ใช่
แล้วปลูก สิ่งที่เราอยากกินนะผมเราก็กินอย่างที่สิ่งที่เราปลูกเนาะ
ใช่ใช่ ครับ กิน ไม่มากเราปลูกไม่มากกินทุกอย่าง ไปปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก พอกินเสร็จอะไรเสร็จ
ครับ
มันพอขายได้ก็ขาย
ฝรั่งครับก็มีการตอนครับผม
ขายไม่ได้แล้วก็มีไอเดียก็เราคิดว่าเราใส่ถุงซะ มันก็ขายได้30
อ
บาทแล้วก็เอาแล้ว
ืมครับผม
ไม่ต้องเอาแพง เนาะ
ครับผม
นี่มันก็หลายกิ่งต้นนึงก็หลายบาทอยู่ดีกว่าเราตัดทิ้งเฉยๆใช่ไหมล่ะ
ครับ อืมครับผม
นี่ ต้นหนึ่งมี2ต้นฝรั่งไม่มีมาก
ครับผมแต่ก็สามารถไป อ่าเพาะแล้วก็
ใช่
ไปสามารถไปแบบไปขยายได้เนาะพ่อเนาะ
ใช่ เราเอาแบบพอเพียงไง
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือกล้วยไข่
กล้วยไข่โอ้โหครับผม
กล้วยไข่ก็ได้กอนึง
ครับ
อันนี้จะกล้วยเป็นกล้วยของไอ้เทพนมนะครับ นี่กล้วยเทพนม
นี่คือกล้วยเทพนม
เรามาสองกอ นะครับก็ อีกอย่างหนึ่งผมก็สะสมเรื่องกล้วยเหมือนกัน
ครับผม
ผมอยากมีเฉยๆนะ นี่จะเป็นชมพู่ทับทิมจันทร์
นี่คุณพ่อนี่ เลี้ยงอะไรไหมฮะ
อันนี้ไม่ได้เลี้ยงปลูกบัวไว้ดูเล่น
อ๋อปลูกบัวไว้ดูเล่นเนาะ
แล้ว ในความคิดว่าจะขยายบัวขาย แต่ก็ มันไม่เป็นไรหรอกขายไม่ได้แล้วก็ปล่อยมันอยู่นี่แหละมันไม่เป็นไร
ครับผม
เนาะ นี่ก็จะเป็นฝรั่งของกระสือเนาะ
ครับนี่ก็ฝรั่ง
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ บงหวานเพชรน้ำผึ้งอันนี้เขาก็สั่งอยู่แต่
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับผม
กินดิบได้เลย ไซยาไนด์ไม่มีนะครับนี่หนอนนี่กินดิบได้เลย
อืม ครับผมอ๋อกินหน่อ
กินหวานเลย
หน่อนี่เขาสามารถกินดิบได้เลยนะฮะ
กินได้เลยตำส้มได้เลย
รสชาติจะเป็นยังไงครับผม
หวานเลย
หวานเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องไปต้มนะครับนี่หนอนนี่
อืมครับผม
แต่เรายังไม่จัดการบริหารมันดีเท่าไหร่เพราะมันเยอะ
ครับ
เนาะเราก็ยุ่งอยู่คนเดียว 4-5 ไร่เนาะ
ครับผมวันนี้เราพาทุกท่าน
ปลูกไปอะ ทุกอย่างเนี่ย
ตามคุณพ่อมนัสไปแล้วครับผมส่วนของคุณพ่อมนัสธนาคารต้นไม้
ทุกอย่างผมปลูกไว้เนี่ย ผมจะให้เทวดากันดูให้
ครับผม
ผมไม่ค่อยได้ใส่ใจกับมัน
ช่วงนี้เทวดากำลังโปรยลงมาเนาะคุณพ่อเนาะ ดีมากเลยครับผม
คือเรามัน หลายเรื่อง นี่มะม่วงฮะตอน ทาบกิ่งใหญ่นะครับ
โอ้กิ่งใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
กิ่งใหญ่เลย
เริ่มมีรากหรือยังครับคุณพ่อ
มีแล้วนั่นไปดูใกล้ๆนะ
โอ้เริ่มมีรากแล้วใช่ไหมฮะ โอ้ครับผมครับ
ออกแล้วเดี๋ยวก็จะเอาล
โอ้ โอเคฮะ
งถุงแล้วก็จะ
ก็กลายเป็นต้นใหญ่ไปเลยเนาะ
ปีเดียวกินลูกเลย
ครับผมปีเดียวกินลูกเลย
ทีนี้จะ ลดทอนเวลา ของเกษตรกรอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเป็ด
อ๋อข้างในมี เลี้ยงเป็ด
นี่ฮะ
เป็ดสายพันธุ์อะไรครับคุณพ่อ
ตัวนี้จะเป็นเป็ดเทศนี่มันขยายพันธุ์ได้นี่ช่องนี้เดี๋ยวเปิดไม่ได้เดี๋ยวหมาเข้านี่
อืมอ๋อครับผมอ๋อหมาเข้าเนาะ อ๋อ
เป็ดเทศก็เลี้ยงไว้ให้มันมี เลี้ยงไว้แค่มี
ครับผม
เนาะเราไม่ได้คิดอะไร
ครับผม
เราไม่ฆ่ามันนะ แต่เราขาย
เลี้ยงไว้ขายเนาะคุณพ่อเนาะ
เราไม่ฆ่า
ครับผม
บาป เนาะ
<laughs>
ทีนี้ก็จะเข้ามาในโซนตรงนี้ โซนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่อง ของฝรั่งเนาะผมจะทำฝรั่ง เมื่อก่อนจะเป็นสวนของ แก้วมังกรครับ
ครับนี่คือแก้วมังกร
แก้วมังกรเนี่ย100 หลัก ทำมา ได้ 2 ปีปี 3เข้าปี 3ไวรัสลง
อืมไวรัสลงเอาไม่อยู่เลยฮะ
เอาไม่อยู่ นี่ไง โรคมัน
อ๋อนี่คือโรค
เอาไม่อยู่
ไม่อยู่
ตัดสินใจเลยทิ้ง
อ๋อครับผม
ตอนนี้ทิ้งนะทิ้งแล้วก็จะเล่นเอาของฝรั่งเข้าไป
ปลูกฝรั่ง
เพราะฝรั่งเนี่ย
มาทดแทนครับผม
เพราะฝรั่งเนี่ยมันจะ ทำรายได้ให้เราเนี่ยนะ ทุกเดือน เนาะมันไม่มีฤดูกาล
อืมครับผม
คือเดือนหนึ่งเราจะได้เดือนเราได้
ครับผม
มันหมุนเวียนแล้วก็กลับ
ครับ
ไปทำกิ่งขายไปด้วย เนาะลูกมันเราจะได้ทุกเดือน
ครับ
เนาะแล้วก็มาจะเป็นโซนของน้อยหน่า เพราะผมเตรียมแล้วผมรู้ว่าผมจะทิ้งผมก็เอาน้อยหน่ามาลง
อ๋อ
นะ
ก็จะลงเป็นช่วงๆนะคุณพ่อเนาะช่วงแรกก็เป็นฝรั่งนี่ก็เป็นโซนน้อยหน่า
น้อยหน่า เพราะน้อยหน่าเนี่ยมันก็ ทำรายได้ให้เราได้ดีเหมือนกันปีละ2 รอบ
อืมครับผม
เราตัดแต่งออกนอกฤดูรอบหนึ่ง
ครับ
ตามฤดูรอบหนึ่งเนาะ อยู่ตรงนี้จะเป็นอันนั้นเป็นโซนแดนนะมันเป็น เราจะปลูกกล้วยไว้กันเคมี
ครับผมอ๋อครับผมกันเคมีเนาะ
เพราะเราจะไม่ใช้เคมีไง
ครับผม
นี่จะกันเคมี
เผื่อฝั่งนู้นเขาใช้เคมีก็
ฝั่งนู้นฉีดให้มัน
ส่วนนี้ก็จะเป็นกันเคมีเข้ามาที่สวนเรา
มา ครับ ได้น้อยหน่อย
อ๋อครับผม
มันจะกันได้ ระดับหนึ่งนะครับทั้งสองฝั่งนะ
ครับผม
ที่ผมไม่เยอะที่มีแค่นี้นะ
ครับ
ก็ทำไปนะสองฝั่งผมจะทำกันแนวเคมีไว้ เพราะว่าเราไม่ใช้เคมี เราไม่ชอบเหม็น เพราะชีวิตจริงๆอะอยู่กับเคมีมาเยอะ
ครับผมก็
มา10 ปีอะ
จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเลยนะคุณพ่อเนาะ
โอ้โห ไม่ไหว
หากเราทำอย่างแบบนี้เราไม่ใช้สารเคมี
เสียเงิน
สุขภาพเราก็ดีขึ้น
แล้วตายไว
ครับผม
งานเสร็จไวแต่ตายไวเอาอะไรล่ะ สู้งานเสร็จช้าๆเนี่ยตายช้าดีกว่า
ครับผม
เนาะ นี่จะเป็นสะเดาแดงนะครับตรงนี้จะเป็น จะเป็น
สะเดาแดงนะครับผม
สมุนไพรนะครับ เนี่ย
อ๋อสมุนไพร
ตรงนี้ต่อต้านอนุมูลอิสระเนาะ
ครับผม
มันขมเหมือนกันเนาะ
คุณพ่อสังเกตนะครับแก้วมังกรที่ยังหลงเหลืออยู่นะฮะ <laughs> นี่คือนกกินใช่ไหมครับเนี่ย
นก ก็ปล่อยเขา
อ๋อ ครับผมแก้วมังกร
มัน
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นอาหารให้กับสำหรับนกได้นะครับผม
จะเป็นการหมุนเวียนมันจะเป็น
ครับการ หมุนเวียนให้กับธรรมชาติ
ธรรมชาติ
สิ่งแวดล้อมนะครับผม
นก แต่โซนข้างๆนี้จะปลูกไผ่เตรียมไว้หมดนะ แล้วก็ข้างๆนี้จะปลูกไม้มีค่าทั้งหมดนะพวก มะฮอกกานีพวก ยางนานะผมปลูกไว้หมดแล้ว
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่าเราสังเกตดู
แต่เขายังไม่โตใช่ไหมฮะ
ยางเพิ่งปลูกปีนี้นะครับ
ครับผม ครับผมครับ
ก็เพราะว่ามันแล้งด้วยเพิ่งปลูกปีนี้เพราะเรามองแล้วปลูกกล้วย
ครับผม
โอเค30 ปี มันก็อยู่
ครับผม
แต่มันไม่เกิดประโยชน์ แต่ถ้าเป็นยางนา30 ปี โอ้ต้นละหลักหลายหมื่น
ครับผม
มีเงินไม่รู้ตัวเทวดาดูให้
ครับผม
โอเคไหม
ครับผม
เราต้องอาศัยเทวดาเราอย่าไปคิดเรื่องเราจะลำบาก
โอ้สุดยอดครับผม ครับผม
เราปลูกไว้ก่อน
เราใส่ เทวดาช่วยเนาะน้ำฝน
ครับ ใช่ใช่
ตามฤดูกาลลงมาช่วย
เขาก็ไม่อยากตายเขาก็เอาตัวรอดจนได้อ่ะ
กับพวกเกษตรกรทุกคนเนาะที่ทำเกษตรกร
นี่ก็จะเป็นเรื่องของน้อยหน่า
น้อยหน่าครับผม
ตัวนี้จะเป็นฝ้ายเขียวเกษตร2ตัวใหม่เนาะ เมื่อก่อนผมซื้อมาต้นละ100เองนะ
อืม
เนี่ยฝ้ายเขียวเกษตร 2เนาะ
ครับ
ซื้อมา10ต้น แล้วผมก็มาขยายของตัวเอง นี่ก็สอ
นี่ก็จะเป็นโซนน้อยหน่านะครับผม
ยังไม่ตัดแต่งฮะก็จะตัดแต่งแล้วเก็บลูกแล้วก็จะตัดแต่ง
เป็นโซนน้อยหนา
พอตัดแต่งแล้วมันก็จะ ได้ออกลูกใหม่ นี่ มีแทบทุกอย่างอ่ะไอ้ที่เราอยากกินอ่ะไอ้ที่เรานึกแล้วอยากกินเราก็จะซื้อมาปลูกนะครับ
ครับผม
ปลูกแล้วเราก็ สร้างเอาประโยชน์จากมันออกมามันจะมีไอเดียเองถ้าเราปลูกแล้วอ่ะ
ครับผม
แต่ถ้าเรายังไม่ทำอะไรเลยสักอย่างเราคิดไม่อะไรไม่ออกสักอย่าง ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้จะเป็นน้อยหน่า แดง เนาะ
อ๋อน้อยหน่าแดงนะครับผม
แดง
โอ้ออกสีแดงเลยเนาะ
แดง ก็มีไว้ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้
คุณพ่อเราก็ไปดูผลไม้อีกโซนหนึ่งเนาะ
ก็ไปต้น
เราก็ไล่ไปดูทีละโซนทีละโซนนะครับผม คุณพ่อปลูกไว้มากเลยนะครับผมสวน
นี่ก็
ธนาคารต้นไม้
นี่ก็เห็นเขาดังๆกันก็เอามาบ้าง ทุเรียนอยากมี
ทุเรียนโอ้โหครับผม ยอดกำลังแตกแล้วครับผม
แค่นั้นแหละปลูกไว้จะได้กินไม่ได้กินก็แล้วแต่
ยอดกำลังจะแตกแล้วแต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อนาคตมันก็น่าจะได้กินอยู่บ้าง ถ้าเขาได้กินเราก็ได้กินนะ
ครับผม
แต่ก็ทำไป ถ้าเราไม่คิดปลูกเลย เราก็ซื้อกินทั้งชาติอ่ะ
<laughs> ครับผม
แต่ถ้าเราคิดมาปลูกอ่ะอาจจะ10 ปีได้กินเราก็อาจจะซื้อกินแค่10
ครับผม
ปี
ครับ
เนาะเราก็ต้องคิดไปงั้น นี่ก็จะเป็นเรื่องของ ละมุดเนาะตัวนี้
อ๋อละมุด
จะเข้าโซนละมุด
โอ้ ละมุดช่วงนี้กำลัง เป็นลูกใช่ไหมคุณพ่อ
นี่กำลั ง ละมุดมันจะออกลูกเป็นต่อช่วงนะออกลูกออกดอกออกลูกออกดอกเก็บมันจะวนนะ เนาะอันนี้จะเป็นพันธุ์กระสวยมาเลยนะครับ
นะครับ
เนี่ยพันธุ์กระสวยมาเลย
อ๋อครับผม นี่นะฮะ
มันเป็นพันธุ์กระสวยมาเลย
อืม
เนาะแล้วผมก็ จัดการเอากิ่งไปขายบ้าง
ครับผม
เพราะว่าตัดแต่งออกทิ้งเสียประโยชน์เนาะ
ครับผม
เนี่ยสวยมาเลยทั้งหมดนะฮะ
โอ้นี่ลูกสวยครับผมลูกใหญ่ลูกใหญ่ครับ
นี่ สวยมาเลยลูกใหญ่กินหวานอร่อย สุดยอดอะหวานสุดยอดอะ มันก็จะเป็นเรื่องของมะม่วง เนี่ยมันจะเป็น ไซส์ของมันมันจะ ออกลูกออกดอกมันไปเป็นวนของมันตลอด
ครับผม
นะ นี่เขาเพิ่งมาปลูกใหม่
อ๋อวนไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะไม่มีการ สิ้นสุดในการเรื่องออกดอกใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่มี ถึงเวลามันก็ออกมันออกต่อยอดไปเรื่อย
อืม
ออกลูกออกดอกออก มันก็เลยเป็นการที่ว่าเราจะได้มีเงินหมุนเวียนได้ตลอดไง
ครับ ครับผม
พึ่งมาอยู่อะไรนี่
มีผึ้งด้วยนะครับผม
โอ้เราก็ทำม่วงไว้ไง
<laughs> ครับผม
โอ้เห็ดเห็ดเห็ด เห็นไหม
มีเห็ดด้วยนะฮะดูครับ
เพราะว่าเราไม่มีเคมีมันก็มีเห็ด
มีผึ้งด้วยนะครับผมดูธรรมชาติของสวนธนาคารต้นไม้นะครับ ของคุณลุงมนัสครับผม
ไร้เคมีนะฮะ ไร้เคมี
มีผึ้งด้วยครับ
พวกนี้ผมก็ไม่ใช้เคมีนะเนี่ย
โอ้นี่เห็ดครับผมเห็ดอะไรครับเนี่ย
เราไม่รู้เราอย่าไปรู้มัน
<laughs> ครับผมเห็ดขึ้นตามธรรมชาติ
จะกินแล้วมันเมาถ้าเราไม่รู้ พวกนี้ เราก็ไม่ใช้เคมีนะ จะเน้นไปเรื่องของพวกน้ำส้มควันไม้พวกน้ำหมัก หน่อกล้วยนะ
ครับผม
น้ำหมักน้ำพ่อน้ำแม่แหละ
<laughs> ครับผม
ว่ากันมานะ แต่ว่านี่ก็จะเป็นโซนมะขามเทศเนาะ ขามเทศก็มีไม่กี่ต้นนะฮะตอนขายบ้างอะไรบ้าง
นี่ต้นขนุนขนุน
ทีนี้ก็
นี่โซนต้นมะขามเทศ
สุดท้ายติดหัวไว้ไผ่ ไผ่ กิมซุง นะฮะ
ครับด้านหลังสุดก็จะเป็นปิดท้ายด้วยไผ่กิมซุง
ตอนนี้ก็ว่าเป้าหมายว่าจะโละมันออกแล้วจะเอาอินทผลัมมาลง
อ๋อครับผม ก็จะโละเนาะ
ตอนนี้ก็จะโละแล้วเพราะว่ามันเยอะ
เอาอินทผลัมมาลงแทนนะครับผมอ๋อ
ครับ เพราะว่าไอ้ 4-5 กออยู่ข้างล่างก็กินไม่ไหว
ครับผม
ชาวบ้านก็ได้มากินด้วย
ครับผม
แต่อยู่โซนนี้พวกไปไร่ไปนามันก็เอาไปกินหมดแหละ แต่ตอนปลูกเพราะว่าบ้า
อืม
แต่ทำไปทำมามันก็ได้กินกับเรา
ครับผม
มันเป็นซะอย่างนั้น นะนี่หมดแล้ว
ครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมนัสมากนะครับ ที่นำพาพวกเรามาชมสวนธนาคารต้นไม้วันนี้ได้ความรู้จากคุณพ่อมากมายเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยหวังว่าทุกท่านที่เข้ามาชมจะได้รับความสุขในการชมสวนสถานที่แห่งนี้นะครับผมสวนธนาคารต้นไม้ ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมนัสมากเลยครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ช่วยคอมเมนต์ช่วยติติงได้นะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมนัสมากๆนะครับที่นำพาพวกเรามาชมสวนธนาคารต้นไม้หวังว่าท่านผู้ชมคงมีความสุขในการรับชมนะครับผม หากท่านชอบคลิปแนวนี้ถิ่นเกษตรบ้านเรา ช่วยกดติดตามช่วยแชร์ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราเป็นอย่างยิ่งเลยวันนี้ต้องขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม